สวัสดีครับ อันนี้เรามารู้จักชายชลนะครับผม ลักษณะของชายชลนะครับ ที่ว่าต้นกำลังยังเล็กอยู่ก็คือ ต้นจะเป็น ยังบางทีอาจจะยังไม่มีกัดสีนะครับ แต่ว่าสังเกตใบนะครับใบจะเป็น มีสีขาวอย่างนี้ ก้านจะเป็นสีขาวนะครับ ก้านจะเป็นสีขาวดูนะครับใบจะเป็นอย่างนี้นะครับผม แล้วก็มันจะมาแล้วก็จะมีอันนี้นะครับ เป็นสีแดงคือตอนเล็กก็ยังกัดสีแล้ว ตอนแรกคือกัดสีนะครับ กัดสีเลยครับผม พอกัดสีก้านจะเป็นสีขาวก่อนนะครับ ลักษณะนะครับดูดีๆนะครับใบก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม เพื่อใส่มะนาวนะครับ อันนี้เพื่อกัดสีเลยนะครับ เห็นไหมครับ กัดสีเลยนะครับผม อันนี้ เริ่มใบใหญ่ขึ้นครับ จะกัดสีขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ลักษณะชายชลที่แบบไม่ค่อยกัดสีเท่าไหร่นะครับ ชายชลจะมีกัดสีกับไม่กัดสีนะครับผม ถ้ากัดสีจะสวย ถ้าไม่กัดสีก็สวยอีกแบบครับ สวยคนละแบบ โอเคครับ อันนี้นะครับผม เป็นใบชายชล ลักษณะของชายชลจะมีแถบขาวๆนะครับ ขาวๆแล้วก็แดงๆ เห็นไหมครับ ขาวๆแดงๆเลยนะครับ มีขาวๆกับแดงๆเลย ดูลักษณะง่ายๆนะครับ เริ่มโตขึ้นก้านจะเขียวนะครับ แต่ว่าสังเกตใบลักษณะจะเป็นใบจะมี3สีนะครับชายชลส่วนมาก จะมี3สี ถ้า2สีมีน้อยมาก 3สีจะมีสีขาว สีแดง แล้วก็สีเขียว กัดสีจะเป็นแบบแดงเข้มสวยเลยนะครับผม แล้วเวลากัดสีเนี่ยเราก็สามารถดูว่ามันสวยมากเลย แล้วถ้าเกิด ชายชลต้นไหนที่แบบสีอาจจะ ออกไม่ค่อยสวยอะไรเท่าไหร่เนี่ยเราก็พยายามใส่ ปุ๋ยมั่งใส่ มะนาวมั่งเพื่อให้มันเป็นกรดนะครับ ใส่มะนาวเพื่อจะให้มันเป็นกรดมันจะได้เป็นแบบสีจะสวยขึ้นนะครับผม แต่ลักษณะชายชลคือดูง่ายๆนะครับ ก้านก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใบก็จะเป็นสีขาว รอยแหว่งก็จะแหว่งมาเกือบสุดก้านเลยนะครับ รอยแหว่ง ดูง่ายๆนะครับ รอยแหว่งก็จะแหว่งมาเกือบสุดก้านเลยนะครับ ตอนเล็กแต่ตอนโตดูให้ดีๆนะครับ เวลาเราซื้อ เราก็จะโดนแบบเขาเรียกว่าอะไร อาจจะโดนแบบ ย้อมแมวกันขายกันได้นะครับผม เพราะว่า ตอนเล็กๆอ่ะชายชลกับ พวก นางไหมละจะคล้ายๆกัน แต่ว่าคือชายชลก้านมันจะสีขาว แต่พวกนางไหมพวกนี้ก้านมันจะสีดำนะครับผม ดูดีๆครับ ส่วนมากชายชลก้านจะสีขาวตอนเล็กๆนะครับ เพราะว่าถ้าตอนโตอ่ะคือจะดูง่าย เราหาซื้อหาดูง่าย แต่ว่าคือตอนเล็กอ่ะ มันดูยาก เพราะว่าช่วงนี้ราคามันค่อนข้างจะสูงอยู่ เพราะว่าต้นเล็กก็น่าจะราคาประมาณ 1,900 2,000 ละ ถ้าต้นใหญ่ๆ ตั้งสวยๆแบบเนี้ย ก็ราคาก็หลักหมื่นนะครับผม ถ้าเป็นต้นแบบนี้ก็ 7-8 พันก็ได้อยู่ครับผม แต่ว่า ขึ้นอยู่กับคนขายกับคนซื้อนะครับ ขึ้นอยู่กับคนขายคนซื้อนะครับผม โอเคนะครับ ฝากกดติดตามคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจหาอะไรใหม่ๆมาทำให้ ทุกคนได้ดูด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้ศึกษากัน เพราะว่าบางที บางคนก็เข้ามาใหม่เขาจะยังไม่รู้อะไรเท่าไหร่ โอเคครับ สวัสดีครับผม ครับ